ต่างสไตล์นะฮะแต่เป้าหมายเดียวกันครับมานี่ฮะฝั่งหนึ่งครับ เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับบัวขาวมองหน้า <laughs> หมดยกที่สองครับมาวิกเตอร์โอ้โหบัวขาวก็คืนแข้งไปเยอะนะฮะท่านผู้ชมมามาต่อเกมมายกที่สามครับยกสุดท้ายฮะมา อือต่อยกันในสุดมันจริงๆฮะมวยใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ ซัดกันดังเพียเพียครับท่านผู้ชมต่อยซ้ายครับมาเตะซ้ายหนึ่งทีบัวขาวคืนที่แข้งขวาครับโอ้โหนี่ฮะเตะหนักจริงๆครับบัวขาวโอ้โห มาจังหวะไปจับขาบัวขาวแล้วล้มนะบัวขาวกระชากครับท่านผู้ชมแต่เตะหนักจริงๆครับบัวขาวเตะทีนี้แกบกาดนี่กระจายครับท่านผู้ชม นี่ครับบังครับบัง บัวขาวทำยังไงฮะ โชว์ให้น้องเห็นหน่อยครับบัวขาวมาอุ้ยไปโอ้โหแกกระตุกเหลี่ยมมาตีครับโอ้โห โอ้โหนี่ฮะเหลือร้ายครับวิกเตอร์มาเตะขวาหนึ่งทีบัวขาวอุ้ยแกสาดแข้งซ้ายคืนครับ มาสิครับอุ้ยพยายามจะสับศอกซ้ายครับบัวขาวเห็นนะตีเข่าขวาคืนครับนี่ฮะโอ้ย มา เป็นไรครับวิกเตอร์ไม่พอใจอะไรหรือเปล่าครับมาทำหน้าเหมือนไม่พอใจนะจังหวะโอ้เสียบเขา เข่าตรงนี้ไม่เข้าฮะ จังหวะนี้ครับมา อุ้ยเตะขวาก้านคอบัวขาวไปครับบัวขาว โอ้ยเสียบเข่าขวาเข่าซ้ายครับบัวขาว วิกเตอร์ฮะมา ดูฮะ เอาขาไปพาดก้านคอบัวขาวเล่นเฉยแล้วท่านผู้ชมเตะขวาคืนครับบัวขาวสวยฮะอุ้ยดอกนี้เตะอัดแขนให้นี่ครับอัดท่อนแขนมานะอุ้ยสองดอกครับถีบออกครับมาจังหวะนี้ฮะ เตะหนักอยู่แล้วครับบัวขาวไม่ต้องกลัวอุ้ยเตะซ้ายคืนตีเตะขวาคืนครับบัวขาวจังหวะสับศอกขวาไม่ถึงครับตอนนี้โอ้โหเจตนาดีครับมาแต่ยังไม่เข้าเป้าครับบัวขาว มา จังหวะดูครับการไล่แขนของวิกเตอร์ครับโอ้โห จับนี่ไม่ยอมเสียเปรียบบัวขาวเลยครับท่านผู้ชม อืม มาอยู่กลางเวทีอุ้ยจังหวะสศอกกลับครับโอ้โหมาตีเข่าซ้ายหนึ่งทีเอาเข่าขวาโทษทีมา โอ้โห มีกระตุกเหลี่ยมด้วยนะฮะท่านผู้ชม มา เดี๋ยวบัวขาวต้องอุ้ยจังหวะเตะซ้ายครับสวยฮะมา บัวขาวครับ ทำไงฮะ ดัน ตีไหมไม่ตีขาแยกก่อนครับมาผมก็จะเสียบเข่านะไม่เลยเสียบเพราะจังหวะนี้ฮะ เตะขวานี่แน่ครับอุ้ยโทษโทษนะครับมาเตะขวาเข้านะครับบัวขาว เตะทีน้ำกระจายครับท่านผู้ชม ดันนะแยกฮะมา เล่นวงนอกกันดีกว่าครับสนุกกว่าฮะมาแลกอาวุธกันครับ อยู่วงนอกนะท่านผู้ชมเตะขวาอีกแล้วครับอุ้ยเตะซ้ายคืนครับมาวิกเตอร์เตะซ้ายหนึ่งแข้งครับมาเบิร์นสองแข้งจังหวะเสียบเข้ามาครับมาบัวขาวก้มหลบหมัดฮะ มาคล้องลอดแขนมาครับมา ทำอะไรกันไม่ได้ครับไม่ถนัดฮะอยู่กลางเวทีดีกว่าครับแยกออกมาครับจังหวะต่อยซ้ายครับโอ้โหมาวิกเตอร์ บัวขาวทำไงฮะตีเข้ามา มาจะพยายามเตะขวานี่แน่ครับโอ้โหเตะอัดเลยนะครับท่านผู้ชมมาเด้งขาเชือกครับสองแรงบวกครับอุ้ยทีมเข่าซ้ายต่อยซ้ายมาอีกหนึ่งทีครับวิกเตอร์นะครับ โอ้โหบัวขาว สุดยอดครับอายุ